พี่น้อง เก็บจากสวนใหม่ๆครับเนี่ย ใหม่ๆจากสวนนะจ๊ะ ปลูกเองขายเองปลอดสาร ปลอดสารปลอดสาร ผักตัวกับใหม่ๆพี่น้อง ส่วนเกียดเต้นลงเลงลงเลงลงเลง แข็งแรงครับเก่งลงเลงเลงเลง ใหม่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  ไม่จากสวนไม่จากสวนครับไม่จากสวนนะครับมีถั่ว ถั่วอยู่ถั่วอยู่บวบก็มี กองละยี่สิบบาทนะครับเขียดถุงละร้อยบาทเจ๊
แม่นจ้ะ
ถุงละร้อยนะครับถุงละร้อยใหม่ๆนะครับนี่ ใหม่ๆเลยใหม่ๆเลยขึ้นมาจาก นั่นใหม่ๆหาเองได้แม่นะขายเองครับ ผัวหายผัวผัวขายผัวหาเมียมาขาย เห็นใหม่ๆได้แม่ ใหม่ๆนะครับใหม่ๆเลย ใหม่สด จากทุ่งนานะครับ แม่ค้ากับไม่ แม่ค้ากับไม่แต่ว่าหน้าเก่าๆนี่ จักหน่อยหนึ่งอยู่เนาะ คนนี้ใส่หมวก เอาเอาไหมครับใหม่ๆเลยครับนะ
บักทั่วจั่งใด
แม่นใหม่ๆ ถั่วเต็มดีกำลังหวาน เต็มเต็มถั่วเต็มเลย อืมกำลังพอกินกินแล้วบ่ กำลังพอกินพี่น้อง สิบบาท
โอ้ยนายบ่ทันปลาเพิ่น
โอ้ของลาวบ่
ทันปลา
อ่าบักถั่วใหม่ๆครับ
เจ้าของ
ใหม่ๆเลยนะครับ
ใช่มันปลูกอยู่ห้วยจังว่ามันบ่มีขาย
ใหม่ๆเลยใหม่ๆเลย
ปลูกบ่ได้มีหวานมียาดอกยายจังว่ามันเป็นเนี่ย
ปลอดสารปลอดสารของบ้านเฮากินแล้วสบายใจ กินแล้วสบายใจของบ้านเฮานะครับนี่ ปลอดสาร ใหม่ๆครับใหม่ๆครับใหม่ๆแม่จากสวนครับจากสวนใหม่ๆเลยครับ รับประกันความแซ่บ หามาเองขายเอง ปลอดสาร กบกระหลาย กบหลาย เขียดกระหลาย ถังขยะลูก ใหม่ๆสดๆ <laughs> โอ้ยตัวใหญ่ นี่เนี่ยตัวใหญ่
ตายบ่ล่ะเฮาว่าว่าหันเฮาก็พาไปหาหมอ
ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่
โอ้
เอากระเจ็บท้องเป็นโรงพยาบาลปากซอง
นี่ละมันห้องอยู่ว่าใหม่เมื่อคืน
แม่นบอก
เออที่กูมาบ้านเสียง
ขายในโลก
ห้อง
ซื้อเขามาหมอ
แม่เราอยากมาได้
มันบ่ทันได้เศร้าตีบ่
จ้า
ยังยัง
เออเอาลงไป
แล้วพอน้ำมันครับ
ลงไป
จากฝั่งลาว
ที่สิลอยอยู่ดอก
น้ำมันฝั่งฝั่งลาวห้าสิบบาทครับ หน่อไม้ห้าสิบบาทห้าสิบบาท ครับ ครับพ่อ ของฝั่งลาว
เอาแม่หน่อไม้พ่อ
ห้าสิบบาทแม่
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
สดร้อน
ถุงมาใส่แล้วเร็วถุงมาใส่แล้ว
ขีดเดียว
ถุงถุงเจอถุงกันแล้วเนี่ยเพิ่นสิล่อ ผม ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามเพื่อนๆนะครับเรื่องขอฝากนะครับ ช่องใหม่ๆขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับขอบคุณมากครับ